Fehlen fehlen ตรงนี้นะคะก็จะแปลว่า ขาด หรือคิดถึงก็ได้ แปลว่าขาดหรือคิดถึง Fehlen นะคะก็จะเป็นคำกริยาที่มากับ Dativ เสมอเลยนะคะ เราไปดูความหมายมันก่อนนะคะ ก็คือ nicht existieren แปลว่าไม่มีนะคะ ไม่มีไม่อยู่ nicht vorhanden sein แปลว่าไม่มีอยู่จริงนะคะ หรือหายไป หรือไม่มีอยู่ nicht vorhanden sein แปลว่าไม่มีอยู่จริงนะคะ หรือจะแปลว่า Mangel ก็ได้ที่แปลว่าขาด fehlen ก็เท่ากับ Mangel แปลว่าขาดหายไปเนาะ หรือจะบอกว่าเป็น abwesend sein ก็ได้ไม่อยู่หรือขาดนะคะ นอกจากนี้นะคะ fehlen ตรงนี้เนี่ยก็ยังสามารถแปลว่าคิดถึงได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูตัวอย่างดีกว่า Du wirst mir sehr fehlen. Du wirst mir sehr fehlen แปลว่าฉันคิดถึงคุณมากนะ ฉันจะคิดถึงคุณมากนะ หรือ Deine Hilfe wird mir sehr fehlen. Deine Hilfe wird mir sehr fehlen. ฉันคิดถึงการช่วยเหลือของคุณมาก ฉันจะคิดถึงการช่วยเหลือของคุณมากนะ หรือจะบอกว่า Meine Freunde fehlen mir. Meine Freunde fehlen mir. ฉันคิดถึงเพื่อนของฉัน ฉันคิดถึงเพื่อนๆของฉันนะคะ ก็จะเป็น Mir fehlen meine Freunde หรือ Meine Freunde fehlen mir. ฉันคิดถึงเพื่อนๆของฉัน คำศัพท์ต่อไปนะคะ ที่เป็นคำกริยามากับกรรม Dativ ก็คือ folgen folgen ที่แปลว่าติดตามนะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะมี synonym ที่แปลว่าติดตามด้วยก็อย่างเช่น nachkommen nachkommen แปลว่าติดตามนะคะ แต่ว่าถ้ามันเป็นคำนามของคำว่า nachkommen ก็คือ die Nachkommen จะแปลว่าลูกหลานหรือทายาทนะคะ ไม่เกี่ยวข้องกับการติดตามเลยเนาะ หรืออาจจะเป็นการติดตาม generation Generation zu Generation ก็ได้นะคะ ก็คือเป็นลูกหลานหรือเป็นทายาทนะคะ die Nachkommen ซึ่งถ้าเป็นคำกริยาก็คือ nachkommen แปลว่าติดตาม หรือ nachgehen nachgehen ก็คือไล่ตามติดตามเนาะ Folgen นะคะ ก็แปลว่าติดตามใครบางคนหรือติดตามใครบางสิ่งนะคะ ก็จะเท่ากับ hinter jemandem oder etwas hergehen เห็นไหมคะคำว่า hergehen ก็แปลว่าติดตามหรือตามหลังเนาะ มันก็จะมากับกรัม Dativ เสมอเลยนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ Bitte folgen Sie den Anweisungen. Bitte folgen Sie den Anweisungen. กรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำด้วยนะคะ Bitte folgen Sie den Anweisungen แปลว่า กรุณาหรือได้โปรดทำตามหรือปฏิบัติตาม den Anweisungen ก็แปลว่าคำแนะนำนะคะ มาจาก die Anweisung แปลว่าคำแนะนำนะคะ